สนับสนุนโดยน้ำจิ้มหมูกระทะและน้ำปลาร้าปรุงรสตราโลโบ
เอาละครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในครัวกับเชฟประจวบเรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่บอกเลยนะครับคุณผู้ชมว่าเมนูน่ากินมากๆเลยนั่นก็คือเมนูตอร์ติญ่ามัสมั่นไก่นะครับที่มาที่ไปเมนูนี้ยังไงครับผม
ก็หมายถึงว่าเราเอาของต่างประเทศเข้ามากันแล้วกันเนาะแต่ว่าแทนที่จะเอาเครื่องเทศมาด้วยเราก็เอาของไทยสมุนไพรของไทย
ของไทย
มาใช้
ก็คือเป็นมัสมั่นไก่ในรูปแบบเม็กซิกัน
ใช่
นะครับโหน่ากินมากๆเลยอ่ะขั้นตอนแรกเราต้องทำยังไงครับเชฟ
เตรียมอกไก่
อกไก่นะครับ
หลังจากนั้นเราก็จะเอาไอ้ซอสพริกแกง
ครับผม
มัสมั่นมากับกะทิมาผสมกัน
มาหมักให้เขาเข้าเนื้อเลยหอมๆเลย
อ่าฮะ ครับ
นะครับอ่ะโอเคครับเชฟ
ครับก็เดี๋ยว หมักเครื่องแกงก่อน
ได้ครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะใช้น้ำพริกแกงมัสมั่นตราโลโบนะครับบอกได้เลยว่าซองนี้นะครับรสชาติอร่อยเข้มข้นถึงรสชาติเครื่องแกงมัสมั่นเลยนะครับดูนะครับคุณผู้ชมครับพริกแกงของเขานะครับสีสวยเลยแล้วก็เนียนละเอียดแบบนี้เลยนะฮะอนุญาตเชฟนะครับ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมจะตามด้วยอัมพวากะทิ 100% นะครับขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดเลยนะฮะ เราก็จะใส่อัมพวานะครับลงไปครับ เชฟประจวบครับในวันนี้นะฮะเราทำตอร์ติญ่ามัสมั่นไก่เราเลือกที่จะใช้อกไก่เอามาหมักก่อนถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วเราสามารถเลือกเป็นชิ้นส่วนไหนได้ไหมครับ
ครับ ฮะอันนี้ส่วน สะโพกกับขาเราก็ใช้ได้
สะโพกก็ได้
เราเลาะกระดูกออก
ครับผม
แล้วเราก็หมักแห้งก็ลักษณะเอาเครื่องเทศมาสมุนไพรมาในสูตรของต้นฉบับนะ
ครับผม
แล้วหลังๆเขาก็จะรอ เวลาเขาก็จะไปผักไปเสียบที่แกนเหล็กอย่างที่เราเห็นทั่วๆไปไอ้นั่นคือเราใช้ขา
ครับ ครับผม
แต่อันนี้เราใช้ทอดกับเกล็ดขนมปัง
ครับ
เพราะฉะนั้นของที่จะทอดอันนี้ต้องส่วนที่สุกได้ง่ายเราก็เลือกอกไก่มาใช้ตามเป็น
โอเค เราต้องหมักทิ้งไว้ยังไงบ้างครับเชฟ
เดี๋ยวเลยประมาณ 30 นาที
30 นาทีนะครับคุณผู้ชมอ่ะระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราขอเคลียร์ครัวนิดนึงแล้วเดี๋ยวมาทอดตัวอกไก่ที่เราหมักไว้กันนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะได้แบบนี้ปุ๊บนะครับเดี๋ยวเราจะทำการชุบเกล็ดขนมปังแล้วก็ลงทอดให้เขากรอบๆเลย
ถูกต้อง เกล็ดขนมปัง ใช่
นะครับถ้าพูดถึงเรื่องการทอดนะครับให้แบบมีความกรอบอร่อยนะครับต้องอันนี้เลยครับคุณผู้ชมครับแป้งประกอบอาหารตราโกกินะครับต้องบอกว่าเปลี่ยนเมนูเดิมๆนะครับให้เป็นเมนูใหม่ที่น่าอร่อยยิ่งขึ้นนะครับนี่เลยการันตีความกรอบอร่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้แป้งโกกินะครับ ต้องคลุกแป้งแห้ง
ครับ
แล้วก็คลุก
ชุบไข่
ชุบไข่แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังนะฮะมีหลายขั้นตอนนิดนึงแต่การันตีความกรอบอร่อยนะครับ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งตัวช่วยความกรอบนะครับเกล็ดขนมปังตราโกกินะครับเพิ่มความกรอบอร่อยให้กับอาหารจานทอดกรอบอร่อยกรอบนานยิ่งขึ้นนะครับ ไข่ไก่นะครับ2ฟอง
ครับ
ได้แบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราอุ่นน้ำมันเตรียมไว้ไหมครับเชฟ
ได้เลย
เดี๋ยวผมขออนุญาตยกเตาสักครู่นะครับ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมเราจะใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับเพื่อทอดอกไก่ของเรานะครับวันนี้เราใช้น้ำมันรำข้าวตรามรกตนะครับสกัดจากรำข้าวและจมูกข้าวอุดมไปด้วยวิตามินนะครับแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติด้วยบอกเลยว่าขวดนี้ของมรกตนะฮะได้ทั้งทอดและผัดเลยนะครับ ดีต่อสุขภาพเลยนะฮะเอาละ น้ำมันรำข้าวของมรกตนะ ระหว่างที่เรารอน้ำมันของเราร้อน
ครับเอาของที่เราหมักเนี่ยมาคลุกกับแป้งก่อน
ต้องคลุกกับแป้งแห้งก่อนนะครับก็คือแป้งประกอบอาหารของโกกิ
เนี่ย นะบางๆแล้วเราก็ใส่
ได้บางๆแบบนี้ปุ๊บมาคลุกกับไข่
อันนี้ถ้าเราทำงานคนเดียวนะคือเรา ใช้ความเร็วจากตรงแป้งตัวนี้แล้วก็มาใส่ในไข่นี้นะพอมันอยู่ในตัวนี้นะแป้งมันแฉะติดแล้วใช่ไหมเพราะยังไงมันก็ไข่ก็เกาะติด
ครับ ดังนั้นเนี่ยเราคลุกกับแป้งแห้งของโกกิเรียบร้อยปุ๊บสามารถมาใส่ในอ่างที่มีไข่ไก่เตรียมไว้ได้เลย
ได้เลยได้เลย
เอาล่ะจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็วางลงบนชามที่มีเกล็ดขนมปัง
โอเค ก่อนจะทอดเราก็มาทดสอบน้ำมัน นะถ้ามันขึ้นเป็นฟองอันนี้ก็สามารถทอดได้เลย
ก็คือมีการทดลองน้ำมันนะฮะด้วยการใส่เกล็ดขนมปังชิ้นเล็กๆลงไปก่อน นี่โอ้โหพอน้ำมันเขาได้ที่ทุกอย่างก็ happy ไปหมดนะฮะ ทอดออกมาปุ๊บชิ้นน่ากินมากเลยนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วดูกรอบทั้งชิ้นเลยได้แบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวเรายกลงพักลงบนตะแกรงนะครับนี่
ครับ
โอ้โหกรอบอร่อยน่ากินมากๆเลยครับ ได้แบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของตอร์ติญ่ากัน
เอาแป้งมาห่อ
ได้ครับผม
ครับ
เอาละครับก่อนที่เราจะมาทำแป้งตอร์ติญ่านะครับแล้วก็ห่อเป็นแรปนะครับอันนี้ไก่ทอดมัสมั่นของเราน่ากินมากๆเลยเดี๋ยวลุงเชฟจะหั่นเป็นชิ้นๆก่อน
ครับ ครับ ครับ
นี่อ่ะได้แบบนี้เดี๋ยวเราพักทิ้งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาแป้งตอร์ติญ่ามาห่อ
ครับ บะจีครับ
โอเคครับ หลังจากที่หั่นไก่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมอันนี้แผ่นแป้งตอร์ติญ่านะครับลักษณะประมาณนี้เลยนะครับหาซื้อได้นะมีหลายแบบเนาะอันนี้ก็แบบ
ครับ
plain ๆขาวๆเลยก็อร่อยดี
ครับ ครับ
นะครับเราเอาแบบนี้ต้องมาจี่ก่อน
ฮะ
ไหมครับ
ผ่านความร้อน
ให้เขามีความร้อนก็จะได้หอมอร่อย
ไอ้นี้เราไม่ต้องใช้น้ำมันนะกระทะร้อนๆได้เลย
ไม่ใช้นะ โอเค
โอเค
จากนั้นวางลงบนเขียงเลยครับ เรานำแผ่นแป้งตอร์ติญ่าที่จี่นะครับมาวางแล้วก็บีบตัวอันนี้เป็นมายองเนสนะครับใส่ลงไปโอเคตามด้วยผักกาดนะ
ครับ
จริงๆแล้วผักก็ตามชอบนะเชฟ
ก็ส่วนใหญ่ก็ผักกาดแก้วไม่มีก็ใช้ผักกาดหอมได้นะก็จะเป็นหลักๆอย่างนี้
ผักกาดแก้วแตงกวาหอม
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็มะเขือเทศนะครับ ไก่ทอดของเรานะครับน่ากินมากๆเลย จากนั้นนะครับอันนี้เราทำเป็นแบบรสชาติไทยๆเนาะ
ถูกต้อง
เราก็จะมีหอมเจียวนะฮะจะได้เข้ากันดีกับตัวมัสมั่น นี่แหละจากนั้นก็แรปเลย ต้องเอาด้านข้างเข้ามาก่อนนะฮะ ได้แบบนี้ปุ๊บนะครับเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานเสิร์ฟ
อ่าครับ
นะครับผม เอาละครับได้แบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราจะหั่น ผมว่าแบบนี้นี่คือครบ5หมู่นะได้ทั้งแป้งได้ทั้งผักแล้วก็ได้ทั้งโปรตีนนะครับ
ครับ
ที่สำคัญอร่อยแบบไทยๆด้วย นี่
แล้วก็อาจจะเสริมด้วยอาจารย์ถ้าเราต้องการ
แบบไทยๆนะเพราะว่าเป็นมัสมั่น
เออ เออฮะ
นะครับก็เหมือนเพิ่มตัดลดความเลี่ยนเผื่อนะบางคน
ครับผม
เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับน่ากินมากๆเลยนะฮะตอร์ติญ่ามัสมั่นไก่สูตรเชฟประจวบนะครับลองทำทานกันนะครับกับอาหารเม็กซิกันสไตล์ไทยครับ แต่ตอนนี้นะครับเรามีกิจกรรมดีๆที่ส่งเสริมให้สร้างอาชีพสร้างรายได้มาฝากกันนะครับยังไงไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
เปิดปีใหม่มาแบบนี้ใครที่อยากมีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ห้ามพลาด เพราะวุ้นนางเงือกสร้างอาชีพ กิจกรรมเวิร์กช็อปดีๆ ที่เรียนแล้วนำสูตรไปทำขายได้กำไรงามแน่นอนค่ะ กับเมนูเต้าหวยชาไทยนมสดค่ะ ซึ่งขั้นตอนการทำง่ายมากๆเลยค่ะ เริ่มจากตักผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่นเสริมไอโอดีน คนให้เข้ากัน ซึ่งการคนส่วนผสมของแห้งให้เข้ากันก่อน ใส่ส่วนผสมของเหลวเป็นเคล็ดลับสำคัญ ที่ทำให้ส่วนผสมกระจายตัวได้ดีไม่จับเป็นก้อนค่ะ และเมื่อส่วนผสมของแห้งเข้ากันดีแล้ว เติมน้ำชาไทยและนมข้นจืด คนให้เข้ากันอีกครั้ง นำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลา จนส่วนผสมเดือดทั่วแล้วปิดไฟ จากนั้นตักเต้าหวยชาไทยใส่ถ้วย ประมาณ 110 กรัม พักไว้ให้เย็นสนิท ใส่บราวน์ชูการ์ เติมนมสดรสจืด นำเข้าแช่เย็น พร้อมขายแล้วค่ะกับเมนูเต้าหวยชาไทยนมสด เหมาะสำหรับทำขายสร้างรายได้ต้อนรับปีใหม่กันค่ะ ส่วนใครที่สนใจเข้าไปดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ Food TV ได้เลยนะคะ เพราะผงวุ้นตรานางเงือกสนับสนุนคนไทย เรียนจริงรู้จริงมีอาชีพที่มั่นคงค่ะ